ระบบออโต้ไพลอต
ติดตามผมได้นะครับ ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมสิเอา ผมจะเอาคลิปน้องสาว
ลงไงบางงางนี่บ่
เฮ้ย ลงตรงๆ ดีไป เห็นอยู่บ่น่ะ
กูว่าไม่หงายเอา
ลงตรงๆ นั่น
กูลงก่อน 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 กูลงก่อน
บ่ได้ เขาบ่ให้ลง เขาบ่ให้ลง บ่ได้ บ่ได้ ห้ามลง ห้ามลง
จะตายอย่างเดียว
กูลงก่อน
ลงบ่ได้ ลงบ่ได้ เขาเลี้ยวแล้ว
บ่ได้ ลงบ่ได้
สวัสดีครับ นี่คือช่อง PS ศักดิ์นะครับ ขนขี้งัวครับ ขนขี้งัว ปลาต๊อบครับ
คะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยว คะนึงถึงหน้าคนเคยพาเที่ยว ไกลกันหน่วยเดียวก็ยังได้เกี่ยว จากมื้อนั้นเดือน 4 ปีกาย ใจยังขอเบอร์ว่าสิโทรมาเว้า ใจคนเฝ้ารอคอยมาบุญ ไกลกันแต่บุญบ่เคยได้ข่าวข่าว กับสาวบ้านไกลได้บอก พวกคนรูปหล่อหนุ่มสารคาม เรื่องมีสาวงามใกล้กันมาเคียงคู่ฝันเดือนใจคอยหา บ่ไกลเห็นหน้าประจำ เลยไม่คิดตามผู้สาวคนบ้านไกล มันเป็นไปได้ให้โทรมาส่งข่าว มันเป็นไปได้ให้โทรมาส่งข่าว มีเมียลูกแล้วเขาเป็นผู้เรื่องราว ผู้สาวบ้านไกลใจบุญงามพัฒนาดูจะหมุนมาอีกปี เพราะข่าวจากอ้ายบ่มี
เต็มแล้วครับ ครบแล้วครับ พอแล้ว
ตลอดเลยมึงอ่ะ
โวยวายครับ โวยวายครับ สายโวยวายเขา เดินทางนะครับ เราจะไปไหนกันครับป๋า
เดี๋ยวเอาขี้วัวลงนาครับ อีสานเขาเรียกปุ๋ย
ปุ๋ย นี่คือตูบของเราครับ ตูบหมูครับ เจอฝนไป เจอพายุเข้าไป
พายุโซนเย็น
พายุแดดบ่ค่อยฮ้อนครับ เรามีผู้ติดตามครับสองตัว
ว่าเพิ่นไปไสบุนี่ น้องเพิ่นมานอนนั่นพัดลมเพิ่นล่ะเนาะ
เป็นตัวปีนทองครับ
ว่าไปดัก
มันเป็นระบบ autopilot ของจานพันครับ เป็นระบบที่
ระบบเลี้ยวออโต้ไพลอต
ลงหนองสาได้โดยง่ายครับ
ลงมาก่อนยังไงนะบาท
เคลียร์เท่านี้นะ เอ้ย คอกที่สองครับคอกของปูแห่ง ปูแห่งเราให้นะครับ ขอบคุณปูแห่งครับ ตัวนี้มาคอกของปูแห่งครับ ปูแห่ง แกให้ เล่นขี้วัวให้ คอกเจ้าของบ่หลายครับมีงัวตัวเดียว ของปูแห่งเพิ่นหลายแน่ โอ้ยใช่พอแล้วพอแล้วกูบ้า อุ้ยฮ้อน
อ้าวสาธิตกูลงขี้งัวอยู่บน
นะครับคอกเฮาอยู่ไกลๆนับคอกเดียวของน้อย
ยาว่ามันมีอยู่แถวนี้
ฮ้อน
เกี่ยวแล้ววะ
ประตูไปเอาน้ำมากิน
ขอตัว
คอกสองครับคอกสอง เขาบ่ได้ถ่ายรูป <laughs> บ้าเลยว่าถ่าย <laughs> นะครับนายกามครับนายกามมาขนซอยครับ
โอ้ยเดี๋ยว ปิดแมวเลย
จานพันครับ ของหัวอาแก้วครับ มันเหลืออาแก้วว่าให้ว่า
อันนี้คือพี่กามนะครับกำลังตักขี้อยู่นี่คือพี่กามครับ
พี่กามครับเขามาช่วย
ชื่อเล่นเขากามหืน
ครับ
ฉายาเขาคือพี่ตีครับ
ดีอะไรครับ
ตีหิต เขาเป็นคนดีนะครับ
ดีอะไรครับ
ดีไม่ห่างเหิน
<laughs> เดินไม่ห่าง เขาเป็นคนขยันขันแข็งครับ
ทำแข่งครับ
เป็นคนขยันหำแข็ง มนแคน แฟนยังจำได้บ่ จากลอนอทอ มันบัดมีหนอนหลายอยู่นี่
สองครับ ของอาแก้วครับ อาแก้วกับปูแห้ง
โอ้ ติ๊กต็อก ไปเที่ยว
ได้โชเฟอร์ใหม่ครับ โชเฟอร์กาม โอ้ย
ว่า
มันก็เพราะมันแกน้ำจานฟันนี่แล้วเขาเกียร์มาบอกเองนี่กำไงหลัง
หมดจักครับผม
กำลังถ่ายวิดีโออยู่กับไม่ไงหลัง
ก็ได้เก็บศพ
มันพาเจ้าเขาคงเจอสองแล้วบัดนี้หัวไม่ยำค่าแล้วบัดนี้
ถ้านี้มีประวัติบ่
เออ
ผมยกเอาไปแก้พูดกับความบ่
เออ มันสิมาก
แล้วกูถือความอีกเสียที่น่ะ
เอาได้
เออน่ะลง
มองลงแนวลงแนวไหนลงลงไงปะงางนี่บ่
เออลงตรงๆทีไป
ลง
เห็นอยู่บ่น่ะ
กูว่าไม่หงายเอา
ลงตรงๆนั่น
กูลงก่อนเดี๋ยวกูลงก่อน กูลงก่อนกูลงก่อน
บ่ได้เขาบ่ให้ลงเขาบ่ให้ลงบ่ได้บ่ได้ห้ามลงห้ามลง
จะตายอย่างเดียว
กูลงก่อน
ลงมาได้ลงมาได้เขาเลี้ยวแล้ว
มาได้ ลงมาได้ โอ้ย
คนผู้ให้ย่านตาย
อย่างง่ายๆ ตามสุดๆกำไปเลยกำลงไป
มันก็สูงแท้ฟังนี่
เออลงไปเลย
มันสิพาที่ตรงยกบินเด้
เสีย
คอยคอยเด้อครูบา
ไปลงไป ลงไปหวยมันบ่ความหรอกมันบ่ความนี่หรอก
ปิ่นบึบลงเดี๋ยวข้างหน้ามันบ่ความแล้ว
เราไปโค้งผมง่วงปลาแก้ไปทางตัวแก้มาทางอื่น ง่วงคนเด้อง่วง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 คนเด้อหน่อยเด้อ ง่วงง่วงง่วงเด้อง่วงเด้อ ง่วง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 ไป โอ้ย มึงเห็นนะไหวไหม ค่อยๆดิ
คนหลอกหลอนครับ ไอ้หนุ่ม เขาว่าเจ้าขาของบ่ เกินใจไอ้หนุ่มกับเพื่อนหลังผมครับ ฮะ โชเฟอร์เงินกามครับ เนี่ยมีขี้ มันสิมีในหาดนี่ก็จะพารถน้องลงหนองสาครับ หมดแล้ว เบิดแล้วครับ นี่อยู่กับโชเฟอร์กามครับ โชเฟอร์กามครับ มันปีนโพนนะครับ โชเฟอร์กามมาซอย ช่วงสวยๆ
สอง หนึ่ง ไป
โอ้โห ป้าผมปีนท้อง ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บินไปตัวเดียว ถึงเนี่ยซ้อมดูครับ เลยเป็นป่าครับ ว้า ผม พาผมทางไปทั่วทีปทั่วแดน